大家好วันนี้นะคะเรียนภาษาจีนกับนาในบทที่หนึ่งนะคะ นาจะมาสอนภาษาจีนต้อนรับ เอ อี ซี เนาะ <laughs> บทที่หนึ่งนะคะ ขอเสนอคำว่า你好吗你好แปลว่าสวัสดีน่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่เราเติมมาไว้ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นประโยคคำถาม จะถามว่าคุณสบายดีไหม你好吗ถ้าผู้ฟังนะคะก็จะตอบว่าฉันสบายดี ต้องตอบว่า我很好啊谢谢我แปลว่าฉัน很แปลว่ามาก很นะคะ我很好แปลว่าฉันดีมาก谢谢ไม่ใช่เชี่ยเชี่ยนะ谢谢แปลว่าขอบคุณนะคะทวนอีกหนึ่งครั้งนะ大家好หรือว่าเพื่อนๆสวัสดี หรือว่า你好แปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะคะ大家แปลว่าแบบหลายๆคนนะคะ อย่างเราคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆดูหลายคนก็ต้องบอกว่า大家好你เอ่อ你好吗คุณสบายดีไหม ผู้ฟังก็ต้องตอบว่า我很好谢谢ลองดูนะคะ ไว้เจอกันบทเรียนหน้าค่ะ